ใครเบื่อบุฟเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นสไตล์จีนแล้ว มาดูนี่จ้ะบุฟเฟ่สไตล์อาหารอีสาน ซึ่งร้านนี้นะเขาจะมีเมนูที่แตกต่างจากร้านอื่นอะไรยังไงใดๆ มาดูรีวิวนี่จ้ะฉันเอามาบอกให้หมดแล้วร้านนี้นะเขามีน้ำจิ้มแจ่วขมให้ทุกคนได้กินกันด้วย ซึ่งฉันก็กินไม่เป็นนะ แต่แค่เอามาบอกเฉยๆว่ามี แล้วนี่จ้ะมีทั้งเนื้อวัวเนื้อหมูและก็อาหารทะเล และที่ชอบคือเนื้อหมูอะค่อนข้างให้เลือกเยอะเลยนะเหมาะกับคนที่ไม่ทานเนื้อวัวแบบฉันมากๆแล้วฉันเลือกเป็นซุปแจ่วฮอนนะคือแซ่บสุดคือราคาเขาเริ่มต้นที่ 250 ใช่ไหมแต่ว่ายังไม่รวมน้ำ refill แต่คอร์สที่ฉันทานเนี่ยมันจะเป็นราคา 369 รวมน้ำ refill รวมอาหารอีสานที่สามารถสั่งแยกได้อีกแล้วอาหารอีสานที่สั่งแยกเนี่ยนะเขาจะทำกันสดๆแบบที่ station ตรงนี้เลยทุกคนแบบให้เห็นกันจะๆไปเลย ราคาสุดท้ายจะเป็นราคาที่รวมน้ำอมฤตนะคะ ถ้าให้แนะนำส่วนตัวนะ 369 ไปเลย เพราะว่ารวมมาให้แล้วและอาหารอีสานเขาแซ่บจริงสั่งได้ไม่อั้นจริงทุกคน โดยเฉพาะคอหมูย่างที่มันฉ่ำมากที่อยากให้ทุกคนได้ลองกันมากๆ และเมนูนี้ก็ทำให้ฉันประทับใจเหมือนกัน กับเมนูตำอุด้งใส่กากหมูแบบนี้มันคือการฟิวชั่นระหว่าง Japanese style กับอีสานสไตล์อย่างลงตัว คือฉันสัญญากับตัวเองว่าถ้าฉันมีเพื่อนเป็นชาวต่างชาติและบินมาจากเมืองนอกเมืองหนาอาหารแรกที่ฉันจะพาเขาไปทานคืออาหารอีสาน เพราะฉัน love อาหารอีสานมากและฉันจะป่าวประกาศให้โลกได้รับรู้ว่า อาหารอีสานมันอร่อยจริงแก
ไอติมรสส้มตำ อืม มันมีความเป็นเชอร์เบต ความเค็ม เป็นเนื้อเชอร์เบต แล้วก็มีความเปรี้ยวปะแล่มปะแล่มรวมๆก็โอเค แต่ลูกต่อไปพอไม่สั่ง ช็อกโกแลตดีกว่า
ตามมากันได้เลยจ้าที่ร้านฮอนเดี๋ยวจะขึ้น location ไว้ที่หน้าจอแบบนี้